ยลูกละ นะคะทุกคนนี่ ระโดงนะคะ
ของบนรถอะไรหยิบบนรถมาน่ะแต่ไม่รู้ของใคร
บนรถนะคะ อ่าเพราะเขาไม่ได้ขายแต่ลูกมะพร้าวนะคะขายใบมะพร้าวพร้อมนะคะทุกคน โน่นนะมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะแล้วดูพอดีเราเราไลฟ์สดเราก็เลยไม่ได้เก็บภาพเดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะมาเป็นรถเลยนะทุกคน
อันนี้เลือกแล้ว
นี่นะคะเลือกแล้วนะคะเลือกแล้วนะคะ ป้าป้าละไก่เลยใช่ไหมป้าละไก่เลยครั้งนั้นใช่ไหม <laughs> โอ้ย เนี่ย
นาย
เดี๋ยวนะคะ
ว่าทางนู้นน่ะเมื่อเช้ามีตังเยอะน่ะ มันมันสงสัยมันเหลือยังไม่หมดมั้ง
อืม อ่าทุกคน เขามาส่งนะคะ <coughs> เขาเลือกเขาเลือกไม่ได้ถามราคานะทุกคนเลือกไม่ได้ถามราคา คือเอามาวางก็ นี้ได้เลยคือรถบ้านทมอ อำเภอปราสาทนะ <coughs> เนี่ย
ขายเท่าไหร่ นางกระเจียหนู
เลือกก่อนค่อยคิดราคานะคะรถนี้
เอ๊ะจะปรับทัดให้แต่ยืนยกอีกกล
เนี่ย ลงไม่ทันหรอก ถ้าไม่เอาไว้ข้างในหมดแล้วนะทุกคนก็จะนี่กันนอกจากก็จะสั่งไว้แล้วนะ อันนี้ก็คือรถขนมะพร้าวนะคะ ระดงระดงระดง
ขอทางด้วยค่ะหลบรถด้วยค่ะ
นะ
ต้องรถนะ
ไปเลยครับไปเลย
กี่บาทเนี่ย เจ้าเดียวกันหรือเปล่าที่เอาลงมา
จัดจัด
มองหน่อยมองหน่อย
มองหน่อยมองหน่อยมองหน่อย ไปนะคะ ไปเลย
ตกลงบางบ้านที่เจี้ยนดิ
สิหูว่าล่ะเจ้าเดียวกันบ่ล่ะ
มันเจ้าเดียวกันบอปูหู
เอาใส่ไปคนละถุงเลยล่ะเอ้ย เอ้ย นี่นะเพื่อนๆมะพร้าวกล้วยขนพืชสวนมานะเต็มเลยนะคะคือรถบ้านทมอนะคะนี่คือ
ยายหมดแล้วบ่
จอดรถบ้านทมอนะคะ
สามลูกห้าสิบ
สามลูกห้าสิบบาทนะเขาเอาแล้วค่ะเขาเลือกแล้ว <laughs> สามลูกห้าสิบบาทใช่ไหม หกลูกร้อยนะทุกคน เนี่ยมะพร้าวหกลูกร้อยนะ สวัสดีห้าสิบสี่ท่านด้วยมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะนานๆจะมาทีนะเนี่ยเป็นอาทิตย์นะคะสวัสดีห้าสิบสี่ท่านด้วยนะคะอันนี้คือสระโดงนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ เนี่ย ทุกคน โอ้ ดูมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ เอฟ ซี ไปแล้วครับรถก็มานะคะคนก็จะซื้อของนะ อ๋อเห็นบอ ขนมาเป็นรถเลยทั้งใบ <laughs> ใบมะพร้าว ใบเตย ลูกมะพร้าว
มะพร้าวขายยังไงยอดมะพร้าวน่ะ
โอ้โห
นายยอด ยาย ยายยอดมะพร้าวขายยังไงน่ะ เออเอาไหมหนู
โอ้มียอดมะพร้าวด้วย โอ้
ไหนกล้วยยายอ่ะ มีแค่นี้ป่ะน่ะ
ยอดมะพร้าวก็มีเพื่อนๆโอ้โห
นี่กล้วยแค่สองสามตะกร้านี่นี่
อ่ะอ่ะ อืม ไปเดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะทุกคนเนาะ นี่ก็คือรถบ้านทมอนะคะที่ขนของพืชสวนมานะคะไม่พอขายนะคะเพื่อนให้ดูเลยว่า จะจะเลือกกันแล้วก็กองเดี๋ยวก็หมดนะคะคือแม่ค้ามารับนะคะ นะนี่นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ นะคะรถบ้านทะมอนะคะ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะนี่นะคะทุกคน นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะโน่นให้ดูให้สะใจเลยในรถนะคะทุกคนเนี่ยนะคะ โอเคนะคะ ก็เขาจะมาเลือกกันอยู่ตรงนี้นะคะรถบ้านทะโมนะคะ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะนานๆมาทีนะคะเสียดายที่เราไม่ได้ทำคลิปเราเก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมกันนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาชมไฮไลท์ขอบคุณทุก หกสิบสามท่านที่รับชมนะคะความตื่นเต้นก็จะเป็นรถที่มาเยอะที่สุดนะคะในจำนวนของมาแล้วก็ขายดีมากมีเท่าไหร่ไม่พอขายนะคะคนเนี่ยทั้งกล้วยทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวมาเลยนะคะเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะขอบคุณทุก